Deck สตาร์ดราก้อนเวิลด์อาโทรานะครับเจอกับ deck เมจิกเวิลด์นะแอสโมไดนะครับโอเค ฝั่งอาโทราเริ่มก่อนครับจ่ายสาม gauge ลง buddy call เลยนะ buddy call เลยไหม buddy call นะ มี life point สิบเอ็ดนะ
ปล่อยเลย
สามคีครับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
จบเทิร์น รอ ชาร์จ แอนด์รอ คอเลนเซแอนโมไดจ่ายหนึ่งเกต
แดนเซอร์แอสโมไดจ่ายหนึ่ง gauge ได้จั่ว ไนวัน ไนวันนะครับจ่ายหนึ่ง gauge ได้จั่วสองใบ
เล่นเซแอนโมไดกิวเล่นเซมีแอนโมได
เล่นแอสโมไดอยู่ใน drop นะครับจะได้บวก life หนึ่ง
ลิงแท็กตี
link attack ตีนะครับ ไล่ บอกว่า บวก defense ห้าพันนะครับแล้ว counter attack
สองใบเลยวะ
ได้ใบเดียวได้ใบเดียว
ไปไหน
counter attack นะ โอเคแล้วอันนี้บอกว่าอะไรนะ เมื่อเมื่อเมื่อไล่เวทมนต์นะครับใน turn ฝ่ายตรงข้ามได้จั่วใบหนึ่ง จบ turn นะครับ
แตน
stand draw
ชาร์จ
แม้ว่าอาโทล่าจะมีได้ counter attack จากตัวเองเนอะแล้วก็เวทมนต์เพิ่มนะครับแต่ counter attack สามารถมีได้แค่ครั้งเดียวเนอะก็เลยตายแค่ monster หนึ่งตัวนะครับ
ได้ใจหนึ่งหน่วย
จ่ายหนึ่ง gauge หนึ่ง life เข้าสู่ soul นะครับ
ตัดที่กลาง
สามคีตีผู้เล่นครับ ไม่ป้องกัน
รอ ชาร์จ แอนด์ คอบูเออร์สกิลบูเออร์
บูเออร์ได้เข้าสนามได้ charge gauge
เซตนี่ไม่ต้องเข้าไอ้นี่ไม่ต้องเข้า นี่ไม่ต้องเข้าจ่ายสองเกต นำการ์ดสองใบ เข้าสู่โซแบบ
เออ จ่ายสอง gauge เอาการ์ดสองใบบนสุดเข้าสู่ soul นะครับถ้าพลังชีวิตเป็นศูนย์จะได้จั่วและเลือดสองแทนนะจากชุด บี ที ศูนย์หนึ่งชุดแรกเลย
เล่นเซแอนโมได
เลนเซแอสโมไดนะครับได้บวก life หนึ่ง
ยิงแอทแทกตี
link attack นะครับ เสีย soul ครับแล้ว counter attack กับนี่ใบนี้นะครับมี counter attack นะครับเสีย soul guard อ่ายอมตายฝ่ายตรงข้ามโดน counter attack หนึ่งรอบครับ จบ turn stand and draw ครับ
ชาร์จแอน ได้สอง gauge
พอได้สอง gauge ครับลงลงแล้ว oversize อาโทล่าเลยนะครับนี่จ่ายสาม gauge เพื่อเปลี่ยนอาโทล่าร่างใหม่
ลบ defense กับ power อย่างละหนึ่งพันอะไรนะ ลบ defense
ลบ ลบ defense กับ power อย่างละหนึ่งพันนะครับของฝ่ายตรงข้ามทุกตัว
แล้วไล่เอา Prism Dragon ในช่อง drop กลับขึ้นมือหนึ่งใบ
เอา Prism Dragon ในช่อง drop กับขึ้นมือได้นะครับ โอเค เอาอาโทล่าไปนั้นขึ้นมือ
ตีกลาง
ตีกลางครับ
double attack
double attack
จบ turn Draw charge พอไปนี้
การในมือสี่ใบนะครับโดนลดพลังอย่างละหนึ่งพันทุกใบในสนามนะครับ
เปิด
link attack ครับ
เจ็ดเจ็ดพันพอดี
เจ็ดพันพอดี
ยกเลิกการโจมตีครับ จบ turn
ยกเลิกการโจมตีนะครับ draw charge and draw
ใจหนึ่ง gauge
จ่ายหนึ่ง gauge ได้ soul หนึ่งครับ
skill ของตัวนี้เมื่อมี monster ใช้ monster ช่องกลางได้ลบหนึ่ง
ไซส์จะเป็นศูนย์นะครับเมื่อมีไซส์สามในช่องกลางนะ
หนึ่งพัน
และบวกพลัง monster ในช่องกลางหนึ่งพันครับ
แปดพันตีกลางไล่
แปดพันตีกลาง โล่แห่งโซโลมอน หยุดตี double attack อีกทีนึงครับ
double attack สองทีครับ
สองคีมีผู้เล่นครับ
หนึ่งทีครับ ไล่โตอันนั้นได้ขึ้นมือแล้วก็ได้หนึ่งชีวิตหนึ่ง
ผิดผิดไปผิดไปผิดไป อ่า ได้ขึ้นมือแล้วได้หนึ่ง life นะครับ
ออกเวอร์
เมื่อชาร์จหนึ่ง gauge
จ่ายสอง gauge
แอสโมไดด้านมืดนะครับ
โจมตี
ตีครับ penetrate สามคีครับ
สามที จบ turn stand charge and ได้ เอา นำ Prism Dragon หนึ่งใบลงช่องต้องเอาตัวนี้
นำ Prism Dragon ลงช่อง drop นะครับ ก็ สามารถใช้ soul guard แทนการนำลงช่อง drop ได้ได้ gauge ได้จั่วนะครับ ก็ใช้ soul guard ไปนะแทนการนำลง drop
จ่ายหนึ่ง gauge
นี่จ่ายหนึ่ง gauge ครับ ลงช่องซ้ายนะครับ
ถ้า Prism Dragon ในช่องกลางใช้เดิมเป็นสามใช้นี้ลดลงสาม
จะกลายเป็นไซส์ศูนย์เลยครับ จะไซส์ลดสามใช่ไหม ถ้าเกิดมี Prism Dragon size สามอยู่ตรงกลาง
อันนี้หมื่นหนึ่งเก้าพัน
พลัง
กับ
เหลือ เก้าพัน ครับห้องป้องกันเหลือ เก้าพัน
ลิง
link attack ครับ
ไลลิง
life link สองครับ skill ทำงานเปิดสามใบ
กิวทำงาน ต่อแอดโมได้
เปิดสามใบจากกองจากกอง
สองสอง
call ได้ครับเอออันนี้ โอเค
โดยไม่ต้องจ่ายคอคอ
เมื่อ call ได้ไม่ต้องจ่าย call cost นะครับ เข้าสู่สนามนำ monster ทุกใบในสนามคู่แข่งกลับขึ้นมือครับ
หนึ่งสอง
กลับขึ้นมือสามใบเลยครับ
สามใบเสียสามพลังชีวิต
ขึ้นมือ
ขึ้นมือด้วย
ยิงสาม life เลยครับ
เสียพลัง
ตึบตึบตึบ เปิดได้แอสโมได impact ครับ จบ turn หรือยังครับ จบ turn นะครับ
ชาร์จ final turn ไล่
ได้จ่ายสอง gauge ครับ
จ่ายสอง gauge
จ่ายสอง gauge ครับ
นำการ์ดหนึ่งใบ
นำการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือ
จากนั้นโจมตี
สอง ครับ
final phase
Final Phase จ่ายสาม
จ่ายสาม จ่ายสาม gauge
จ่ายสาม gauge ครับ
เสียพลังชีวิตหนึ่ง
เสียพลังชีวิตหนึ่งแล้วเปิดแอสโมได
ถ้าเปิดเจอ เสียหนึ่งก่อนถ้าเปิดเจอแอมโมไดสองใบตายเลยหนึ่งใบ สองใบ สามใบ สามใบ
ยิงสาม life ครับ โอเค จบแล้วนะครับ Magic World แอสโมไดเป็นฝ่ายชนะไปนะ ด้วยท่าไม้ตายนะ นี่ท่าไม้ตายสองใบที่พลิกเกมเลยนะครับ
เย้เล่นการ์ดแล้วอย่าลืมตั้งใจเรียนด้วยนะ แบ่งเวลาให้ดีนะคะน้องๆจะได้เรียนได้ดีแถมเล่นได้สนุกสุดเหวี่ยงไปเลย และหนึ่งในวิธีที่จะช่วยให้น้องลดระยะเวลาในการท่องจำได้ดีขึ้นนะคะ ก็คือการสรุปเนื้อหาที่เรียนต่างๆนะมาเป็นสมุดย่อๆแบบนี้ ค่อยจดค่อยจดออกมานะพกไปท่องได้ทุกที่เลยท่องไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยเก็บสะสมข้อมูลความรู้เข้าไปในหัวเรื่อยๆนะคะ ท่องจำได้แม่นปุ๊บก็มีเวลาเล่นได้อย่างเต็มที่เลย คนไหนที่ไม่อยากจะทำเองนะคะ พี่แอร์ก็มีทำเอาไว้ให้แล้วชีทสรุปสุด genius ค่ะ มีหลายวิชา มีหลายชั้นเพียบไปหมดเลย ใครที่อยากรู้ว่ารายละเอียดเป็นยังไงนะคะ คลิกไปดูคลิปที่ตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็ใครที่อยากได้นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะ ก็ไม่ว่าจะอยากได้อะไรทั้งการ์ดที่เอามาให้ดูในคลิปนี้เก่งๆทั้งนั้นเลยนะคะทักมาพูดคุยกันได้นะคะที่ Facebook VG card shop นะ หรือว่าเข้าไปเลือกสินค้าดูก่อนที่ vg card shop dot com นะคะ หรือมาซื้อที่ร้านก็ได้ดีโอสยามชั้นสามนะ แต่สำหรับน้องๆที่จะมาซื้อที่ร้านนะคะ พี่แอร์แนะนำให้สั่งมาก่อนในเพจเลย ว่าอยากได้อะไรบ้างแล้วก็จะเข้ามาเอาวันไหนนะคะ ทางร้านจะได้เตรียมของไว้ให้มาถึงก็รับไปได้เลย เพื่อป้องกันกรณีที่มาถึงที่ร้านแล้วของหมดพอดีนะ ก็จะเสียดายโอกาสเปล่าๆนะคะ แต่สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่แอร์หน่อยนะคะ แล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe พร้อมกระดิ่งกิ๊งๆข้างๆ subscribe นะ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวเลย แต่สำหรับวันนี้พี่แอร์ต้องไปก่อนละค่ะ พบกันใหม่กับคลิปหน้านะ บ๊ายบาย